ช่วงเวลาของศิลปะสนุกๆที่น้องๆจะได้พบกับพี่คนเก่งใจดีที่จะผลัดเปลี่ยนมาสอนศิลปะน้องๆทุกเดือนนะครับวันนี้พบกับขวัญใจของเราที่ทุกคนเรียกร้องครับพี่กัน The Star ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กันครับระหว่างร้องเพลงกับศิลปะเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆชอบอะไรมากกว่ากัน
อ่า ชอบสองอย่างเลยครับ
ชอบสองอย่างเลย
คือแบบสามารถวาดรูปไปแล้วก็ร้องเพลงไปได้ด้วย
จริงว่า
เป็นความสามารถพิเศษครับ
ตอนสอนน้องวันนี้จะมีร้องเพลงไหมระยะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ระยะทำใจในการระบายสีอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าลองดูวันนี้ปัญหาแรกพร้อมยัง
อ่า ครับ พร้อมแล้วครับ
ปัญหาแรกพร้อมแล้วนะครับไปพบกับปัญหาของเราในวันนี้เลยครับ
พี่กันคะ พรุ่งนี้ก็ถึงวันพ่อแล้ว หนูยังหาของขวัญให้คุณพ่อไม่ได้ พี่กันช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ปัญหาอยากจะให้คุณพ่อดีใจในวันพ่อกันทำไงดีอะ
อืมครับ สำหรับกันนะครับถ้าเป็นกันเนี่ยกันจะทำของขวัญให้คุณพ่อเองครับทำกับมือเองเนี่ยคือคุณพ่อจะได้ดีใจด้วยแล้วนอกจากคุณพ่อดีใจแล้วเนี่ยเราก็ภูมิใจด้วยครับที่เราได้ทำให้คุณพ่อเองด้วย
ครับ ครับ เออ จริง พี่สุเห็นด้วยครับแล้ววันนี้กันจะเสนออะไรครับ
การ์ดจิ๊กซอว์วันพ่อครับ
การ์ดจิ๊กซอว์วันพ่อจะเป็นอย่างไรเชิญเลยครับพี่กันครับ
ครับผมก็อันดับแรกนะครับเราตัดกระดาษลังนะครับขนาด เอ สี่ สองชิ้นนะครับผมแต่ว่าเนี่ยสีธรรมดาธรรมดามันไม่สวยครับ
ครับผม ครับ
เราต้องลงสีพื้นครับ
ครับ
ลงสีพื้นออกมาก็จะเป็นสีนี้ครับ
อ๋อระบายให้สีเรียบนะครับเป็นสีพื้น
นี่เป็นระบายเป็นสีพื้นออกมาก่อน เราก็จะนำ กระดาษอันแรกนะครับผมมาตัดขอบครับ จากจากขอบกระดาษมาถึงมาถึงข้างในเนี่ยวัดเข้ามาหนึ่งเซนนะครับ
หนึ่งเซน
ทุกทุกด้าน
รอบเลยไหมครับพี่กันรอบเลยหนึ่งเซนรอบเลยนะครับ
หนึ่งรอบใช่ครับ อ่าใช่ครับเราก็จะ ตัดที่เราวัดไว้ครับ
ครับ ครับตัดให้ได้ตามกรอบถูกไหมครับตัด
ใช่ครับเราจะได้กรอบขนาด ด้านละหนึ่งเซนออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวที่เหลือที่เราตัดออกมาเนี่ยนะครับอันนี้ห้ามทิ้งครับ
ครับผม ต้องใช้ต่อ
อันนี้คือส่วนสำคัญเพราะว่าจะเป็นตัวตัวการ์ดของเรา
ตอนนี้ส่วนสำคัญนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไม่ได้เอาละครับ
ใช่ครับ เราก็จะนำอันแรกสุดที่เราทิ้งไว้อันแรก
ครับ
กับกรอบเนี่ยมาลงสีนี่นะครับเราก็จะนำกรอบนะครับกับกับตัวแผ่นหลังเนี่ยมาติดกาวนะครับ
ครับ ครับ กะเวลาปุ๊บแห้งเสร็จสวยงาม
ปึ๊บ และที่สำคัญครับที่ตะกี้ที่บอกว่าทิ้งไม่ได้ก็คือ
ส่วนสำคัญเลย
ส่วนสำคัญเลยนั่นก็คือตัวการ์ดนั่นเองนะครับเป็นส่วนที่เราเนี่ยนะครับจะนำมาวาดรูปหรือว่าเขียนคำอวยพรต่างๆให้กับคุณพ่อของเรา
ครับ สื่อความรู้สึกจากใจให้พ่อเนี่ยชิ้นนี้เลย
ใช่ครับ
ชิ้นนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวกันจะลองลงมือวาดดูนะครับผม
ได้ครับน้องๆก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองวาดไม่สวยนะเพราะว่าความรู้สึกที่พ่อได้รับเนี่ยสำคัญกว่าว่าลูกทำด้วยมือตัวเอง
ใช่ครับแต่ว่า ถูกต้องครับ ใช่อ่ะสมมติว่าเราวาดเสร็จแล้วด้านหน้านะครับผมด้านหลังเนี่ย
เห็นไหมครับ
นะครับที่เราบอกว่าตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวจิ๊กซอว์นะครับเราก็จะทำการ
ครับ
วัดขนาดนะครับเพื่อที่จะตัดเป็นชิ้นๆในการที่จะทำเป็นจิ๊กซอว์นะครับผมอ่าแล้วก็เราก็จะเป็นชิ้นๆออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ อ๋อเป็นแบบแบบนี้เลย
นี่เลย
พ่อก็ต้องมาเรียง
ลุ้นไปทีละชิ้นว่า
อ่าอ่า
ลูกจะทำอะไรน่าจะเขียนคำว่าอะไรนะประมาณนี้
พอพ่อเรียนจบปุ๊บโอ้โหน้ำตาคลอเพราะว่าเห็นข้อความที่ลูกเขียนให้
ใช่
การรักพ่อขอให้พ่อมีความสุขนะครับรักพ่อที่สุดในโลก
อ่า
แบบนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่าตัวอย่างนี้จะเป็นจะเป็นการตัดแบบสามเหลี่ยมนะครับผมแต่ว่าตะกี้ที่ยกตัวอย่างไปคือเป็นสี่เหลี่ยม
โอ้โห ครับ ครับ
ก็มีหลายรูปแบบครับที่สามารถทำกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดจิ๊กซอว์วันพ่อของเราที่เราจะทำให้คุณพ่อได้ภูมิใจของเรา
จากพี่กัน The Star ครับ
สวัสดีครับ
สำหรับเจ้าของคำถามเจ้าของปัญหาในวันนี้นะครับพี่ซุปมีผลิตภัณฑ์ Faber-Castell ส่งมอบให้ถึงที่โรงเรียนเลยครับ น้องๆที่ต้องการชมรายการย้อนหลังนะครับชมได้ที่ Facebook ของซุปเปอร์จิ๋วนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆพี่กัน The Star สัปดาห์หน้าอยู่กับเรานะครับขอบคุณมากครับกันครับขอบคุณคัรับ
ครับ ดูต่อครับ ขอบคุณคร บ
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย